ทีนี้เรามาดูวิธีโพสต์รูปลง Facebook นะ อันดับแรกเราต้องใส่โลโก้ ให้ Facebook เราก่อน เปิดรูปขึ้นมานะ รูปโลโก้ ไฟล์ Open ต่อมามาที่เครื่องมือ Crop ตามรูปนะ Crop to Crop ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดับเบิลคลิกสองทีนะ ต่อมาเราจะใส่เบอร์โทรกับไลน์ลงในโลโก้เรานะ ไปที่ตัว T แล้วมาคลิกที่หน้าจอหนึ่งที คลิก แล้วก็พิมพ์ที่คีย์บอร์ด ใส่เบอร์โทรลงไป ตัวมันเล็กขยาย ไปที่เมนู Edit Free Transform ขยายมันออกมา Enter ลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง เพิ่ม ไลน์ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะ Edit Free Transform คือขยาย ตามตำแหน่งให้สวยงาม ต่อมาเปลี่ยนสี ลากคุมพื้นที่ที่ต้องการเปลี่ยนสีนะ คลิกแถบสีด้านบน เลือกเฉดสีที่เราต้องการ กดโอเค ลากแถบดำ คลิกที่สี เลือกสีที่เราต้องการ กดโอเค เหมือนเดิม ลากข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนสี คลิกสี เลือกสี กดโอเค ลากคุมให้เป็นแถบดำนะ แล้วก็คลิกสี เลือกสี กดโอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ต้องเซฟ เอาไปใช้งาน ไฟล์ Save As เปลี่ยนนามสกุลให้เป็น เจ พี อี จี แล้วก็ตั้งชื่อ ไฟล์ Name ให้เป็นโลโก้โอเค เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วกด Save โลโก้นี้ ก็จะเอาไปใช้งานบน Facebook ได้ Quality ไม่ต้องมาก ห้า ก็พอ กดโอเค เพราะโลโก้จะเป็นรูปเล็ก ไปที่ Facebook ของเรานะ มันจะใส่ได้สองกรณี อันนี้เพิ่งเปิดเพจใหม่ มันจะถามรูปประจำตัว เราก็คลิกที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปหาโลโก้ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหม โลโก้โอเค คลิกหนึ่งทีกด Open กดบันทึกรูป พอกดบันทึกรูปเนี่ย ก็จะ มีเมนูถัดไปกดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ เอามาใส่ที่หน้าจอนี้ก็ได้ ปรับรูปนะ ด้านล่างมันจะมีปุ่มปรับให้เต็มกรอบ กดบันทึก เห็นไหมมันจะมีรูปกล้องอยู่ มาแก้ตรงนี้ก็ได้ พอเราคลิกที่โลโก้หนึ่งทีเห็นไหม เราต้องเพิ่มคำบรรยายให้เขาด้วย คลิกแก้ไข พิมพ์ข้อความลงไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาลูกค้ากดโลโก้เรามาดูเนี่ย เขาก็จะได้เห็นข้อความเราด้วย ไม่ใช่ว่ามีว่างเปล่า ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อความอะไรเลย แล้วก็ว่างเปล่า มันจะไม่น่าสนใจ เราต้องพิมพ์หัวข้อสินค้าเราไปด้วย แล้วก็อย่าลืมเบอร์โทรกับไลน์ แล้วก็คุณสมบัติของสินค้าเรา เพื่อให้รูปภาพนี้สามารถปิดการขายได้เลย แต่เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย ต้องหาคำที่ดึงดูดใจลูกค้าด้วยนะ แล้วเราไปเพิ่มสัญลักษณ์ให้น่าสนใจด้วยนะ พิมพ์ไปเลย search หา Google ว่าสัญลักษณ์ ใช้ Google หานะ อ่า มันจะเกิดขึ้นมาเป็น Facebook สัญลักษณ์ ตัวนี้คลิกเข้าไป เลือกไอคอนที่เราต้องการ ตามตัวอย่างจะเป็นตัวไลท์นะ คลิกเขาหนึ่งที นั่นแหละ พอคลิกหนึ่งทีปุ๊บ มันจะมาโชว์ด้านบนว่าเป็นรูปไลท์ กดคัดลอก คัดลอกหนึ่งทีแล้วก็มาที่ Facebook คลิกขวานะ คลิกขวาที่คลิกคลิกขวาที่โนที่เมาส์อ่ะ คลิกขวาวาง ต่อมาเหมือนกัน สัญลักษณ์ ถ้าอยากเปลี่ยนเราก็ไปหาสัญลักษณ์ตัวใหม่มา แต่ก่อนจะหาสัญลักษณ์ตัวใหม่ เราต้องลบตัวไลค์นี้ไปก่อนนะ แล้วก็หาตัวใหม่ แบบนี้นะ กด refresh หน้าใหม่ แล้วก็เลือกรูปตุ๊กตาตัวใหม่มา ตามตัวอย่างจะเป็นรูปพระอาทิตย์นะ คลิกหนึ่งที มันจะมาโชว์ด้านบน คลิกคัดลอก มาที่ Facebook คลิกขวาวาง แล้วก็เว้นวรรคทีนึง แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็มาคลิกที่แก้ไขเรียบร้อย อ่ามันขึ้นอะไรมาก็ปิดไปก่อน แล้วก็ปิดกากบาทด้านบนไป แต่รูปเราก็มาละ เราคลิกที่โลโก้อีกทีหนึ่งเพื่อเช็คดูเห็นไหม มีข้อความตามที่เราบรรยายมาไว้เมื่อกี้นี้ อ่ะปิดไปเลย ต่อมาวิธีทำหน้าปกบ้าง หน้าปกนะ เราต้องไปหารูปที่เป็นแนวนอนมาหนึ่งรูป ขนาดเป็นแนวนอนนะ จะถ่ายมาเอาคีมวางๆถ่ายมาก็ได้ ไปที่เครื่องมือ crop นะ ตั้งค่าตามตัวอย่างนะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ พี เอ็กซ์ ช่อง Height เจ็ดสองหก พี เอ็กซ์ ต้องอยู่ในเครื่องมือ crop นะ อย่าลืมนะ เครื่องมือ crop นะ crop เสร็จแล้ว อ่า crop เสร็จแล้วกด Enter สองทีนะ กด Enter สองทีจะเป็นแบบนี้ พิมพ์ข้อความเหมือนเดิมไปที่ตัว T พิมพ์เบอร์โทรกับไลน์เหมือนเดิมเลย พิมพ์ไปแล้วตัวหนังสือเล็กขยาย Edit Free Transform ยืดเข้าออกมา ดับเบิลคลิกสองที Enter มาบรรทัดที่สอง ใส่ไลน์ C A S E สามแปดสามเก้า ใส่เสร็จแล้วนะ ใส่ลายข้างหน้า Enter สองที หรือว่าดับเบิลคลิกก็ได้นะ Enter หนึ่งที หรือดับเบิลคลิกสองที อ่า เห็นไหม Free Transform จะใช้ตลอดเลย เพื่อขยาย อันนี้เปลี่ยนสีนะ ลากคุมพื้นที่ที่เราต้องการ แล้วก็เปลี่ยนสี เห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนสี สีเขียวกดโอเค ลากคุมพื้นที่ที่เราต้องการ เลือกสี กดโอเค ทีนี้เราจะใส่เงาด้านล่าง ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ด้านล่างนะ กด Outer Glow Outer Glow O U T E R G L O W เลือกด้านบนเป็น Normal Opacity หนึ่งร้อย เลือกสีขาวนะ ช่องด้านล่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาก ลองปรับดูว่าถ้าสวยงามก็โอเคได้เลย เห็นไหม มันก็จะเป็นเงาเกิดขึ้นมา Save As เหมือนเดิม Save เป็น เจ พี อี จี นะ ตั้งชื่อ ปก ศูนย์สอง ตามตัวอย่าง กด Save ตรงนี้ภาพหน้าปกเราต้องการให้มันสวยๆ ให้เลื่อนมาสุดเลย สิบสอง Maximum กดโอเค มาที่หน้า Facebook เพิ่มหน้าปก อัปโหลดรูปภาพ แล้วก็ไปเอารูปเมื่อสักครู่นี้ ที่เราตกแต่งเป็นหน้าปก กด Open รูปก็จะมาอยู่ที่หน้าปกของเรา กดบันทึกด้วยนะ ต่อมาเราจะเอาไปเอาข้อความ ข้อความนะ ข้อความบรรยายใต้รูปภาพอ่ะนะ ที่โลโก้ที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย คลิกหนึ่งที คลิกแก้ไข ลากคุมมาให้หมดเลย ลากคุมนะ จากด้านล่างถึงด้านบนนะ คลิกขวา คัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ปิดไป ปิดไปเลย กากบาทไปเลย คลิกที่หน้าปกของเรา เห็นไหมมันจะยังไม่มีข้อความเราต้องแก้ไข แก้ไขต้องเพิ่มคำบรรยาย แล้วก็คลิกขวาวาง ข้อความเมื่อกี้นี้ก็จะมาลงมา คลิกแก้ไขเรียบร้อย มันขึ้นอะไรกดปิดไปได้เลย เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูว่ามีข้อความที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นี้หรือเปล่า คลิกหนึ่งทีนะ เห็นไหมจะมีข้อความละ กดปิดได้เลย ต่อมา กดที่เพจนะ วิธีโพสต์รูป โพสต์รูปนะ กดที่เพจ อ่า คลิก เขียนอะไรบางอย่าง คลิกที่รูปภาพ อัปโหลด รูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราต้องการโพสต์ เช่นสินค้าที่มาใหม่หรือสินค้าที่เราต้องการคลิก Open เอาข้อความเมื่อกี้เนี่ยวางลงไปเลยจะปรับแต่งเนื้อหาใหม่ก็ได้นะเรากดโพสต์ไปได้เลยเห็นไหมรูปภาพเราก็จะโพสต์ออกมาในหน้า Facebook แล้วในหน้าหน้าเพจของเรานะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนกดไลค์สิบคนถึงก็จะเห็นเห็นหนึ่งคน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเห็นหน้าเพจมันน้อยละน้อยละ ถ้าเกิดเราไม่โฆษณา ถ้าเราไม่จ่ายตังค์เราอยากจะดูเพจของเรานะ ถ้าเกิดเราเข้า Facebook เรามาที่ลูกศรด้านบน เราก็จะเห็นเพจของคุณเห็นไหมคลิกเข้าไปก็จะเจอเพจที่เราสร้างไว้ เห็นไหมอันนี้คือโพสต์ที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้นี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากทำอัลบั้มให้ไปคลิกที่รูปภาพนะ แล้วก็จะมีอัลบั้มสร้างอัลบั้มคลิกหนึ่งที เลือกรูปที่เราต้องการ กด Open นะ สำหรับคนมีสินค้าหลายตัวอยากสร้างอัลบั้ม เราก็ใส่ชื่ออัลบั้มเข้าไป เช่นครีมกันแดด ครีมทาฝ้า ทาฝ้า ครีมหน้าขาว ครีมแก้สิวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยากสร้างอัลบั้มก็กดโพสต์ ถ้าอยากเพิ่มรูปในอัลบั้มก็เพิ่มได้เหมือนกัน เห็นไหมอันนี้คืออัลบั้มของเราละครีมกันแดด เพิ่มรูปภาพได้ ดัน ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างอัลบั้มอีกก็ไปที่รูปภาพซ้ายมือ เหมือนเดิม สร้างอัลบั้ม เห็นไหมคลิกเข้าไป